สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องมาตรฐานใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรณีสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้รองผู้กำกับนะครับ อดีตสามีแอมไซยาไนด์ออกจากราชการหลังจากโดนศาลออกหมายจับนะในฐานความผิดเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ แล้วก็การปลอมเอกสาร มาตรฐานนี้นะครับ ผมชื่นชมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะในการลงโทษข้าราชการตำรวจ ที่ประพฤติตนผิดวินัย และผิดกฎหมายอาญา ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พอพบท้องที่ไหนมีบ่อนการพนันก็ผิดวินัยและน่าจะผิดอาญาก็ย้ายครับ ใครทำผิดใครถูกดำเนินคดีย้าย จนประชาชนเสื่อมศรัทธาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เหมือนกับว่าตำรวจชั่วตำรวจนอกรีตทำผิด โดนคำสั่งย้าย สุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิม เปิดบ่อนการพนันเปิดซ่องทำของผิดกฎหมายนะ มันเหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยนะทำผิดอย่างไรก็ไม่มีทางที่จะถูกลงโทษนะทำสำนวนบกพร่องนะครับ ไม่ชันสูตรพลิกศพนะในคดีที่ผ่านมาคดีแอมไซยาไนด์มีคนตาย10 กว่าศพ ก็มีผู้บังคับบัญชามาแถลงข่าวบอกว่าไม่ใช่ความบกพร่องเป็นเรื่องของการทำสำนวนไม่สมบูรณ์ ผมว่ามาตรฐานแบบนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะท่านผบ.ตร.ต้องปรับนะแนวความคิดหรือ mindset ใหม่ในการบริหารจัดการข้าราชการตำรวจทำผิดก็ออกมายอมรับผิด ปรับปรุงแก้ไขที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนใช้ดุลพินิจในการไม่ดำเนินการชันสูตรพลิกศพคดีแอมไซยาไนด์ที่ผ่านมา10 กว่าศพก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นความบกพร่อง ต้องกล้าพูดความจริงยอมรับความจริงมันจะได้แก้ไข แต่ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงเราก็ไม่คิดจะแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องการใช้ดุลพินิจของตำรวจที่มันยังมีข้อบกพร่องอยู่นะครับ อยู่กับความจริงครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ด้วยความรักและห่วงใยจากทนายเดชา เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับ